เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบที่บ้านหลังหนึ่งในจังหวัดปราจีนบุรีนะครับรับแจ้งเหตุว่ามีคนฆ่าตัวตายภายในบ้านกู้ภัยก็ไปตรวจสอบดูนะครับไปเจอเบอร์แม่ของผู้เสียชีวิตในโทรศัพท์มือถือก็ต้องติดต่อแม่ผู้เสียชีวิตแล้วแจ้งให้ทราบแต่งานนี้ปรากฏว่าแม่ไม่เชื่อคิดว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ
พนักงานสอบสวนที่กบินทร์บุรีนะคะ เป็นแม่ของลูกชายไหมคะ คุณคือใคร
ป้าเดี๋ยวฟังก่อนฟังก่อน
ป้าฟังก่อนป้าฟังก่อนป้า
ป้า อันนี้หมอชันสูตรนะครับ
ฉันขอคุยกับลูกชายค่ะ
โอ้
ป้าผมกู้ภัยจบไหม ป้า
ก็ไม่จบนะผมกู้ภัยจบไหมป้าป้าก็ไม่เชื่อ
คืออันเนี้ยก็เข้าใจได้ถูกต้องไหมคะว่าเอ้ยมีคนโทรเข้ามาแล้วบอกว่าเนี่ยเป็นตำรวจนะ แล้ว มาอ้างเรื่องลูกชายเนี่ยก็ต้องตรวจสอบซิจริงๆว่าใช่ลูกชายจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถูกต้องไหมคะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็มีข่าวจริงๆว่าเป็นแอบอ้างว่าเป็นตำรวจแล้วก็มาหลอกให้โอนเงินเป็นมิจฉาชีพอะ
ต้องชื่นชมคุณป้าคุณป้าท่านนี้มีภูมิคุ้มกันดีมากครับแต่ในขณะเดียวกันก็ได้เห็นการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
อืม ค่ะ อืม
ตำรวจหญิงแจ้งเลยว่าเนี่ยลูกของคุณป้าเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะและนี่คือผู้ชายเป็นแพทย์ชันสูตรก็คุยกับคุณป้าเหมือนกันตำรวจก็แล้วหมอก็แล้วกู้ภัยก็แล้วคุณป้าก็ยังไม่เชื่อครับคิดว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ฉันขอคุยกับลูกชายฉันเท่านั้น
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แต่ลูกชายของคุณป้าเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะครับนี่เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบที่บ้านหลังหนึ่งครับที่บ้านหนองคาตำบลนนทรีอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับในที่เกิดเหตุไม่พบใครนอกจากโทรศัพท์มือถือของผู้เสียชีวิตแล้วไปเจอเบอร์ของแม่เนี่ยนะครับนี่เป็นภาพขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยสัจจะพุทธธรรมกบินทร์บุรีนำมาโพสต์ลงใน
ค่ะ
Facebook ส่วนตัวพร้อมข้อความบอกว่าผมเข้าใจความรู้สึกของญาติอยู่นะ พนักงานสอบสวนก็โทรไปตามเบอร์เมื่อสักครู่เนี่ยคุณผู้ชมครับแล้วก็แจ้งว่าเป็นตำรวจปลายสายไม่เชื่ออย่างที่บอกไปนะขณะเดียวกันเนี่ยสุดท้ายต้องทำยังไงรู้ไหม
ค่ะ
วิดีโอคอลครับ
เออ
เพื่อยืนยันเลยว่าทั้งหมดที่คุยด้วยเนี่ยไม่ใช่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ แม่ถึงจะยอมเชื่อครับที่สุดแล้วแม่เชื่อตอนแรกคุยแค่เสียงได้ยินแค่เสียงโทรศัพท์เนี่ยไม่เชื่อจะให้ตำรวจหญิงให้หมอให้กู้ภัยไม่เชื่อจนได้เห็นกับตาผ่านวิดีโอคอลว่าทั้งหมดที่คุยด้วยเป็นเจ้าหน้าที่จริงๆและลูกชายของคุณแม่เสียชีวิตแล้วนะครับ
ค่ะ